ค่ะพ่อแม่จันทร แชนแนล อีกแล้วค่ะมื้อนี้ พามา สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านผือค่ะ เพื่อที่จะมา
ลงทะเบียนโอท็อป
ลงทะเบียนสินค้าโอทอปค่ะ ค่ะกะ เดี๋ยว
มาหลายแท้
เข้าไป
มาหลายแท้
กรอกเอกสารกันเลยค่ะ
เลยอุดร บ่
มาอย่างเนาะจ้า
อันมาส่งเงินกขจจ้า
ค่ะ มาจากบ้านใดค่ะ
ไอ้บ้านดันขวางหมู่2จ้า
ค่ะ
ตำบลข้าวสารนะคะ
ค่ะ
เอาบ่สัมภาษณ์หมู่หามาหินตั้งบ่
บรรยากาศรอบๆค่ะ
มาส่งเงินกขเขาจะคือกันได้ไหนก็ได้
ค่ะ มาจากไหนอ่ะบ้านใดค่ะ
มาจากบ้านหินตั้งหมู่5ครับ
อ๋อค่ะ
ตำบลข้าวสาร
มาเฮ็ดหยังค่ะ
ค่ะเป็น
มาส่ง เงินกขขจ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปกรอกเอกสารนะคะ
ครับผมเชิญครับ
ค่ะ นี่ค่ะ เข้าไปกรอกเอกสารค่ะ บรรยากาศรอบๆเป็นหัวหน้าค่ะ เป็นหัวหน้าที่
รับผิดชอบโอท็อป
ค่ะ ที่จะมาลงทะเบียนสินค้าโอทอปค่ะ นี่ก็เป็นเอกสารค่ะ ที่จะ มากรอกเพื่อลงสินค้าเป็นสินค้าโอทอปค่ะ ส่งเอกสารค่ะ
ไม่เป็นไรพอได้ อันนี้ ไม่กรอกเหรอมันไม่ใช่ใช่ไหม
ถามว่า
เราได้เป็นวิสาหกิจชุมชนบ่ เจ้าได้มา
ลงอัน